เราจะตะลุยหิมะ สวัสดีครับ วันนี้เช้าอีกหนึ่งวันนะครับ เราจะมังจะไป โยโกเตะนะครับผม เราไปดูเทศกาลคามาคุระกันนะ มาถึงเมืองโยโกเตะนะครับ ก็มีการเขียนการ์ดนี่นะครับคุณระดาก็กำลังเหลาอยู่นะครับ นี่พาท้องเที่ยวนะครับ มาเยือนเมืองโยโกเตะแล้วนะครับผม ตอกตอกให้แน่นด้วย ตอนนี้นะครับลงมาจากรถไฟปุ๊บเนี่ยเราก็มาเจอร้านที่เขาแนะนำมาเป็นร้านยากิโซบะนะครับผมอยู่หน้าสถานีรถไฟโยโกเตะเลยเดี๋ยวลองไปดู หน้าตาอาหารและรสชาติว่ามันจะเป็นยังไงนะ
นี่คือสถานี
น่ากินทุกอย่าง ยากิโซบะอ๋อ
อ่าโอเค
ป้าบอกว่ายากิโซบะนะ โอเค เออ จบ
ราคาอยู่ที่ประมาณที่เท่าไหร่คุณนุ่น
หกร้อยหกสิบถ้าถ้าใส่มายองเนสกับไข่กุ้งแล้วก็ถ้าธรรมดาก็ห้าร้อยห้าสิบ
ว้าว กินแล้วนะ อืม อืม อีกจานไหมจอย อร่อยมากเลยกลมกล่อมกลมกล่อมเดี๋ยวกินก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยว
เมืองโยโกเตะเป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ในจังหวัดอากิตะ และทุกๆปีของช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เมืองโยโกเตะจะจัดงานเทศกาลหิมะที่เรียกกันว่าเทศกาลโยโกเตะคามากุระ Festival ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ เป็นประจำทุกปี กิจกรรมที่สำคัญของเทศกาลคือการสร้างกระท่อมน้ำแข็งที่เรียกว่าคามาคุระในสถานที่ต่างๆทั่วเมือง ภายในกระท่อมน้ำแข็งจะมีแท่นบูชาสำหรับบูชาเทพแห่งน้ำเพื่อขอพรให้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ในงานนักท่องเที่ยวจะสามารถมองเห็นบรรยากาศอันสวยงามของกระท่อมน้ำแข็งที่สร้างเรียงรายกันอยู่ทั่วพื้นที่ หรือสามารถมีส่วนร่วมในการสร้างกระท่อมคามาคุระได้ด้วยค่ะ ถึงแล้วนะคะอีกหนึ่งจุดในการชมเทศกาลคามาคูระนะคะ ที่นี่ก็จะมีหลายจุดมากมายเลยให้เราได้ชม ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีสถานที่กว้างนะคะ เพราะว่าเป็นโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง น่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วแหละตอนนี้เราก็อยู่ข้างในกระโจมนะคะ ข้างในกระโจมก็เป็นหิมะปั้นขึ้นมาเป็นกระท่อมเล็กๆนะคะ เหมือนเขาไว้ไหว้เทพเจ้า แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ข้ามก็เลยยังไม่มีการจุดไฟหรืออะไรนะคะ
อันนี้นะครับเป็นเด็กนักเรียนญี่ปุ่นนะครับ เดินลงมาจากโรงเรียนนะครับ แล้วก็น่าจะปั้นรูปคามากุระรูปเล็กๆพวกนี้เห็นไหมฮะเนี่ย นะเราเห็นเดี๋ยวผมซูมไปให้ดู ว้าว นี่ เด็กๆกำลังจะทำมากุระกันนะครับ อ่านี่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 ทำอะไรกันทำอะไรกัน เขียนจดหมายอ่ะคล้ายๆเขียนจดหมายอ่ะ
แล้วใครชอบใครใส่ในนั้นเหรอ
แล้วเหมือนแต่งชุดไปเล่นสกีกันทุกคนเลยอะ
สุดยอด เออเดี๋ยวเหมือนเด็กเล่นสกีทุกคนเลยอะ
ข้างในนะคะ เด็กๆก็จะมีเขียนขอพรเทพเจ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะเราไม่รู้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสนุกสนานกันใหญ่เลยอ่ะ เออบ๊ายบาย <laughs> ฮัลโหล
กลับบ้านกับเพื่อน
นี่นะครับเป็นทางขึ้นปราสาทโยโกเตะนะครับผมหิมะฟูมากระหว่างทางเดินนี่ เห็นไหม ดาดาเป็นไงหิมะฟูไหม
ฟูเป็นบางจุดนะคะ ก็เราอาจจะมาช้าไปนิดนึง แต่ก็ยังมีความฟูหลงเหลือให้อยู่ตามป่าตามเขาอย่างเงี้ย ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปตรงสวนสาธารณะโยโกเตะนะคะ ข้างบนก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่เราจะได้ชมคามาคุระกันนะคะ ที่นี่เขาทำไว้หลายจุดมาก ไปค่ะ
นี่คือปราสาทเห็นไหม
ตรงนี้เป็นปราสาทโยโกเตะค่ะ คนเยอะแยะมากมายนะคะ ตรงจุดนี้ ก็ทำท่าชี้ดิ ทำท่าชี้ เออ ได้ โอ้
โอเคโอเค
<laughs>
เขาบอกว่าเอาเท้าเนี่ยเหยียบเลย
ยังไม่เต็มเลย อย่าแน่นมากเดี๋ยวคอไม่ออกนะ
มา
ให้มันทำคนพี่นุ่นไปช่วยมันอ่ะ มัน
ว้าว น้อยมึงทำเลยช่อง
อือฮึ
นี่ต้องมี
ระวังชนของวันอื่นนะ
ต้องมีทางเข้าบ้านด้วย
そうそうそう。あ、あとをこうつけて、シューってこうラインを入れて、あと掘る。
อ๋อ
เออ
เขาบอกให้ ให้ทำช่องก่อน
อันนู้นเอาไปวางเดี๋ยวตกแต่งบนหัว
ได้
<laughs> คือทำแล้ว
อ๋อแล้วก็เชาะ ต้องละเมียดในการทำนิดนึง
เออ
ว้า
ก็แมนเลยอะ
เอออุลตร้าแมน
Thank you.
ค่าเข้าปราสาทโยโกเตะนะครับคนละหนึ่งร้อยเยนนะครับผม ร้อยเยน
はい、こんにちは。
อ่า
โอเค
はい、ありがとうございます。
ครับ ไม่ต้องถอดรองเท้าหรออ๋อเขามีพรมโอ้ดีมากเลยโอ้โห เฮ้ยชอบมาก บอกเลย นี่ชุดจริงปะวะ
จริงดิ
ฮะ
มันเป็นเหล็กเลยนะ
เฮ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะ อันนี้วิวจาก บนยอดปราสาท ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ มีเด็กๆมาช่วยทำ คามาคูระนะครับผม ช่วยกันทำคามาคูระให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ คือเด็กๆมาร่วมมือกันช่วยชุมชนอ่ะ ดีจังอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้นะครับเขาเปิดหกโมงเย็นนะครับ เราก็ยังเข้าไม่ได้ แต่เดี๋ยวเวลานี้เราไปหาข้าวกินกันก่อน แล้วค่อยกลับมาแล้วกันนะ ไป ไปหาข้าวกินก่อน ช่วงกลางคืนคิดว่าน่าจะคนเยอะมากๆ
อืม
คนก็พยายามแบบเหมือนอยู่ในเมืองอ่ะ ก็ เริ่มทยอยเดินทางเข้ามา
ตัวเบลอเลยลูก โอ้ยน่ารักจัง โอ้ยน่ารัก
เอานี่แหละ เอาเลย
โอ้โห
ไงล่ะ
เฮ้ยปลาโป่งปลาโป่งพี่นุ่น
เมื่อกี้ได้คุยกับคุณอา เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยปกติคนจะเยอะมาก ทุกปีเทศกาลคามาคูระคนจะเยอะ
ทำไม
แต่ว่าปีนี้คนน้อยเนื่องจากหิมะตกน้อย คนก็เลยไม่ค่อยมาอาบอกนะครับ เสียดายจังเลย ไม่นั้นนะเราจะเห็นบรรยากาศความคึกคืนของที่นี่นะ
คนก็จะเยอะกว่านี้นะ ปกติหิมะจะแค่ไหน
นี่นี่ถ้าที่นี่อ่ะปกติถ้าข้างถนนนะหิมะจะหนาเท่านี้ สูงกว่าหัวคนอ่ะ ซึ่งจะเป็นกำแพงหิมะเลย แต่ว่าปีนี้มานะครับเนี่ย พื้นยัง <laughs> พื้นยังดำอยู่เลยครับผม คือหิมะยังเป็นเศษหิมะ
ไปหมดแล้ว นั่นจะโลกร้อนเนาะ
มันหกสิบปีมีครั้งเดียวก็คือปีที่เรามาเนี่ยแหละครับ คิดดูคุณอาอยู่ที่มา ยี่สิบปียังไม่เคยเจอ บรรยากาศการที่ไม่มีหิมะตกเลย เขาก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน เขาอยู่นี่มาจนได้สัญชาติคนที่นี่แล้วครับ ก็ ปีนี้ก็เซอร์ไพรส์หน่อย ข้างหน้านี่เป็น เขาเรียกเหมือนคล้ายๆงานวัดอะนะ แต่ตอนนี้กำลังเพิ่งเริ่มตั้งตลาด
อืม เริ่มแล้ว
อ่า เนี่ยเริ่มตั้งตลาดแล้ว มึงฟินแน่เลย อันนี้เป็นอะไรครับคุณนุ่นครับผม
เอ่อทาโกยากิไม่ใช่
เฮ้ย ไม่ใช่
<laughs> ทาโกะใช่ไหมคะ อิกะยากิ
อ๋อเป็นอิกะยากิใช่ไหมคุณอา อ๋อ นี่ราคาแค่ หกร้อย ห้าร้อยเยนนะ แล้วแต่ตามไซส์เปล่าไม่รู้นะ อุ้ยนี่ของโปรดเหมือนกัน
จัดเด้
มันเผาเหรอ
เออ เฮ้ยทำไมได้เยอะวะ
โอ้มันเผาใช่มันปะเนี่ย
ใช่ มันสำปะหลังเหรออ่า
หกร้อยเยนอ่ะนั้นหัวนั้น
โอเค
อ๋ออันเดียวหกร้อยเยน
เออ เห็นเขาเขียนว่า number one นี่ไง
ว้าวนี่นะครับทาโกยากิ แบบงานวัดง่ายๆร้านตะกี้ที่ซื้อมาอยู่ตรงนู้น
อร่อย
อร่อยมากไม่ได้เวอร์แต่อร่อยจริง
เพราะอะไร
น่าจะเป็นเรื่องของแป้งมะที่ไม่เหมือนกันนะเนาะ อืมอร่อยจริงคุณนุ่นครับ
เป็นบุกเป็นบุก
อ๋ออะไรเนี่ย ไม่เคยกินอ่ะ
เป็นบุก
อืม
เด็ดไหม
อืม
เด็ดนะ
ได้เหรอ ได้อยู่เหมือนลูกชิ้นเลยเหรอ
รสชาติเป็นไงจอย
อร่อย
อร่อย
อืม
เหมือนลูกชิ้นเหรอ
อืม
ไหนขอกัดดูดิคำนี้
เดี๋ยวดูดิ
ข้างเดียวเนี่ย
ซอสมันซอสอะไรอ่ะนุ่น
มิโซะ
อ๋อซอสมิโซะโอ้เยี่ยลิ้นมึงนี้แพรวพราวมากอีดอก
เอ้ยชิมก่อน
มีสามารถเอาลิ้นตวัดซอสก่อนได้ด้วย
นึกถึงอันเนี้ยพี่
ฮะ
ลูกชิ้นเจอ่ะ
เหรอ
เออ
เออลูกชิ้นเจเลย
กินได้หมดก่อนเลย
พอเราเดินเข้ามาในที่ว่าการอำเภอนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าในนี้ก็จะมีของขายด้วย อันนี้ก็ทราบจากคุณอานะคะ เพราะว่ามองจากข้างนอกอ่ะก็เหมือนจะไม่เห็นอะไรเลย ก็เหมือนเป็นตึกธรรมดา แต่พอเข้ามานะคะ มีร้านขายของมากมาย ขนมนมเนย ราเมงนะคะ ราเมง ขนม แล้วก็เหมือนมีสินค้าโอท็อปจำหน่ายด้วยของฝากที่ระลึกนะคะ เยอะแยะมากมายเลย นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้คนนั่งกิน อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ ว้าว ไก่ ทอดไก่ย่าง ราเมง มีหมดเลย แอปเปิ้ลจ้า อันเบลอเลย นี่มีกล้วย กล้วยชุบช็อกโกแลต เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ถ้ามาโยโกเตะในเทศกาลคามากุระนะคะ ก็ มาดูมาชมกันได้จ้า
นู้นอะไรอ่ะนู้นอะไรอ่ะคนเต็มไปหมดเลยอ่ะ
คือตอนนี้นะคะคึกคักมากเลยบรรยากาศเหมือนคนเขาก็มาเที่ยวกันตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันนั้นจะยังเงียบๆเหงาๆอยู่นึกว่าไม่มีคนมาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ในแต่ละกระโจมก็จะมีเด็กน้อยมาขายสาเกหวานโมจิย่างนะคะ ให้เราเข้าไปกินข้างในได้ด้วย
นี่นี่อะไรเนี่ยข้างในข้างในเนี่ยข้างในเนี่ยอะไรเนี่ย
ตอนนี้คนเยอะมาก
ขอดูหน่อยได้ไหม โอ้ sorry sorry อ๋อ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm He had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
ตอนนี้นะครับอยู่ท่ามกลางคามาคุระนะครับที่เขาประดับด้วยไฟนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับคามาคุระนับร้อยนับพันเต็มไปหมดเลยสุดยอดมากเลยอะ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.